สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถของผมนะครับ ก็คือ Hilux รีโว่ นะครับ สี่ประตู เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ ก็ วันนี้มีเทคนิคมาแนะนำนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่า ล่าสุดเนี่ยผม จอดรถทิ้งไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็ พอดีแม่จะมาขับนะครับ แล้วเขาก็ไม่สามารถปลดเบรคมือได้นะ เป็นคันวีโก้นะ ไม่ใช่คันนี้นะ เป็นคันวีโก้นะครับ เพราะว่า เบรคมือผมดึงไว้สุดนะครับ แล้วก็ เวลาผู้หญิงมาดึงเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีแรงในการปลดเบรคมือนะ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเทคนิคการปลดเบรคมือให้คุณผู้หญิงหน่อยนึงนะครับ ว่า มันมีเทคนิคยังไงนะฮะ สมมุตินะครับ สมมุติว่า อันนี้คือเบรคมือยังยังไม่ได้ถูกดึงนะครับ พอผมดึง เนี่ยเวลาผู้ชายดึงเนี่ยแรงแรงดึงเขาจะเยอะครับ ก็จะดึงจนถึงสุดประมาณนี้นะฮะ แล้วพอมาเป็นผู้หญิงเนี่ยจะกดไม่ลงนะ จะขึ้นมาแล้วกดไม่ลงนะ ผมมีเทคนิค อย่างหนึ่งนะ อยากจะแนะนำคุณคุณผู้หญิงนะ ที่ใช้รถยนต์ที่มีเบรคมือแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ที่เป็น auto brake hold ที่เป็นเบรคมือไฟฟ้านะครับ หรือว่าที่เป็นเบรคมือที่เหยียบที่เท้านะฮะ ที่เป็น ก้านดึงเบรคมือแบบนี้นะ ผมอยากแนะนำนะครับว่าก่อนที่คุณจะกดหัวตรงนี้นะครับนั่นนะครับ ตรงที่ก่อนที่เราจะกดปลดเบรคมือเนี่ยนะฮะ ผมอยากแนะนำนะครับให้คุณ ดึงขึ้นมานิดนึงนะ พยายามออกแรงในการดึงเบรคมือขึ้นมานิดเดียวนะครับ ไม่เยอะนี่นะ แล้วมันก็จะกดได้เลยนะ อ่า ดูใหม่นะครับ นี่เบรคมือถูกปลดอยู่นะครับ ดึงขึ้นมานะ ถ้ารู้สึกว่ามันกดเลยไม่ได้นะ ถ้าเราสมมติว่าเราเราเราดึงนิดเดียวนะครับ มันสามารถกดได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยนะ โดยที่เราไม่ต้อง ผมไม่ต้องออกแรงเนี่ยนะครับ ถ้าถ้าดึงมาไม่สุดเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ดึงมานิดเดียวเนี่ย เวลาปลดเบรคมือเนี่ย มันสามารถกดเข้าได้เลย โดยที่ผมไม่ต้องออกแรงยกขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่เนื่องจากบางจุดจอดรถเนี่ยที่มันดึงนิดเดียวแล้วมันไม่สามารถจอดรถได้นะ มันทำให้รถไหลนะครับ บางครั้งเราต้องดึงขึ้นมาให้สุดนะ หรือว่านี่นะ ดึงขึ้นมาให้สุดแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รถมันหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับ สามารถจอดได้ในเกียร์ว่างนะครับ ก็ ต้องดึงให้สุดนะครับ บางจุดที่มันเป็นเนินเป็นทางลาดเอียงเนี่ยครับ ก็ต้องดึงให้สุด แล้วก็ คุณผู้หญิงก็จะเจอปัญหานะ เวลาขึ้นรถมาบางครั้งเนี่ยดึงไว้เองด้วยซ้ำนะ บางครั้งไม่ใช่แฟนหรือว่าไม่ใช่ผู้ชายดึงอ่ะ บางครั้งคุณดึงไว้เองด้วยซ้ำนะครับ แต่เวลา คุณขึ้นมาบนรถน่ะ คุณจะจะขับรถออกไป คุณไม่สามารถปลดเบรคมือได้นะ เทคนิคก็คือ ที่ผมบอกไปนะ เอามือสอดนะฮะ สี่นิ้วเลยนะฮะ สี่นิ้วเลย สอดนะครับ แล้วก็ออกแรงนิดนึงครับ นิดเดียวไม่เยอะครับ ออกแรงให้มันขยับขึ้นมานิดนึง แล้วก็สามารถกดได้นะ แล้วก็ปลดได้เลย นี่นะ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก แค่เพิ่มแรงขึ้นมาอีกนิดนึง เพิ่มพละกำลังขึ้นมานิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆ อีกครั้งนะฮะ นี่ผมดึงสุดเลยนะ เนี่ยนะ เห็นว่าผมไม่สามารถกดมันได้นะสำหรับหัวตรงนี้นะ ถ้าให้ออกแรงสำหรับผมเนี่ย ผมสามารถใช้สองนิ้วออกแรงได้นะ นี่นะ ได้เลย แต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ย ผมแนะนำว่าสี่นิ้วนะ สอดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ออกแรง ดึงขึ้นนิดนึง แล้วก็กดได้ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจอด จุดจอดรถที่มันเป็นที่ราบ หรือว่ามีที่กั้นกันไหลครับ คุณก็ดึงแค่พอประมาณก็พอให้มันสามารถ อ่า เบรกรถไว้ได้ โดยที่แบบไม่ต้องไม่ต้องฝืนแรงมากนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณขึ้นรถมาเนี่ย คุณก็ปลดได้อย่างง่ายดายนะ แต่ถ้าเจออย่างที่ผมบอกนะ เจอจอดรถที่มีเนินมีความลาดเอียงนะครับ ผมแนะนำว่าดึงให้สุดนะครับ แล้วเวลาคุณดึงนะ เพื่อเป็นการถนอมการใช้งานของ อุปกรณ์ในรถยนต์นะ ผมแนะนำว่าให้คุณกดหัว กดหัวก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นมานะ แบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าคลืดแบบนี้เลย มันจะเกิดการสึกหรอนะครับ เพื่อการใช้งานที่ยาวนานนะ ผมแนะนำให้คุณกดแล้วก็ดึงขึ้นมานะ ให้สุดนะ ให้สุดแล้วก็ปล่อยนะ แค่นี้ก็อยู่นะฮะ แล้วก็พอขึ้นมาก็ นี่เลยครับ นิดเดียวครับเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าคือมันมันออกแรงไม่เยอะครับนิดเดียว แต่คุณต้อง ดึงขึ้นก่อนแล้วค่อยกดนะครับ ไม่ใช่ว่า คุณทั้งกดและทั้งดึงขึ้นไปในครั้งในอ่าพร้อมๆกันมันจะทำให้คุณออกแรงเยอะ ลองทำกันดูนะครับ ลองฝึกใช้งานกันดูสำหรับคนที่ใช้รถที่มีเบรคมือแบบนี้นะฮะ ส่วนใครที่ซื้อรถรุ่นใหม่ๆเป็นเบรคมือไฟฟ้ามี auto brake hold ก็ ยินดีด้วยครับ คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ แต่บางคนผมเห็นนะตอนนี้คือผู้หญิงมาขับรถกระบะเยอะมากนะครับ ก็อยากอยากให้ อ่า ให้เรียนรู้กันนะว่ามันมีเทคนิคในการใช้งานอยู่ มันไม่ได้ใช้งานยากเย็นมากมายนะการขับรถกระบะนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งรถกระบะเนี่ยคือมันถึกมันทนนะคุณขับไปเนี่ยยิ่งคุณผู้หญิงบางคนตัวเล็กเนี่ยคุณขับรถกระบะยกสูง คุณมองเห็นไกลแน่นอนนะแล้วก็ทนไม้ทนมือ คุณไม่ต้องไปคอยหลบหลุมหยอดหลุมอะไรมากมายเหมือนขับรถเก๋งหรือว่ารถยนต์นั่งนะก็ลูดไปได้เลย นี่นะฮะ ก็วันนี้ก็เบื้องต้นมีเท่านี้นะครับ ใครเจอปัญหานี้อยู่ก็ ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แบบนี้ไม่แนะนำนะครับ สิ่งที่แนะนำคือกดนะครับ ดึง ปล่อย นะครับ แล้วก็ แบบนี้ไม่แนะนำนะ ออกแรงเยอะมันก็ไม่ไม่กดนะ แนะนำแบบนี้นะครับ ดึงกด ปล่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่นะ เวลาขึ้น เวลาปลด แบบนี้นะครับ โอเคครับผม ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ